สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อ สวัสดีคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็พบกับเราในช่องสีดอโพเงินนะครับผม วันนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับผม ที่เราเข้ามา on tour รอบหมู่บ้านวันนี้อากาศเย็นมากนะครับแม่แม่ เย็นมากครับผม ดูครับตอนนี้รอ ลอด ท้อง น้องโพนะครับผมให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับแม่แม่
ไปเด้อออกง่ายๆเด้อบัดนี้
รอ รอดคนท้องนะครับ ท้องใหญ่อยากรอด ให้ออกลูกง่ายๆนะครับผมดูครับให้สมปรารถนาเด้อ
หล่ามาโชคดีแท้ลูกได้ ลอดท้องสร้างก่อนออกมา
ดูนะ
เจ้า
ดูครับโอ้ นี่ครับผมพิธีลอดท้องช้างสะเดาะเคราะห์ต่อดวงบูชาโชคให้ลูกให้หลาน ให้อยู่ดีมีแรงนะครับผม
ดีตัวสั่งมาหอดบ้าน
นี่ครับผม
อ่า ไม่ใส่ลูกเดี๋ยวช้างเจ็บ
ดูมีข้าวเหนียวให้ทานก่อนนะครับผม ทานก่อนไปนะครับผมดู
ดูช้างดีใจมันจะได้กินข้าว
ลอดเสร็จแล้วนะครับผม ดูครับได้กินข้าวเหนียวปั้นใหญ่นะครับผมเช้านี้ กินลูกส้มด้วยนะครับผมนี่ดูครับ
มา สองอันว่ะ
ดูครับ
กินยังไงล่ะทีเนี้ยดูมันเอาใส่งวง
ถือส้มด้วยนะครับผมดู
มันจะหลุดแล้วมันจะหลุดแล้ว มีคนจับให้ไหมนั่นจะหลุดแล้วนั่น ได้กินบ่น้อได้กินบ่น้อ เออได้กินเยอะ
ดูครับ กินลูกส้มเก่งนะครับช่วงนี้นะครับแม่แม่ตอนเด็กๆทานไม่เป็นนะครับแต่ตอนนี้นี่เก่งแล้วนะครับผม กินได้ทุกอย่างนะครับผม
เองเหรอ ปั้นเขาเฮาก็บ่ลงบ่เนาะ เหนียวจะใส่
ดูครับเด็กๆก็พากันมุงดูน้องโพเยอะนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวัน เอ้าวันจันทร์ทำไมเด็กๆไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับเนาะ
เรียกมัน
อืมฝั่งนี้ก็มีเด็กๆให้กล้วยนะครับผมดู
ไหนเอาให้
อิ่มเลยน้องโพดูท้องกลางแล้วนะครับผม
นึกว่ามีอีกไง หมดแล้วเหรอ แล้วมาใหม่นะ
นี่เสร็จแล้วก็เดินต่อนะครับแม่ๆวันนี้ก็ ถือว่าอากาศเย็นนะครับแม่ๆดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม ก่อนเร็วน้องโพครับก่อนเสียงครับ โอ้นี่ครับผม สวัสดีแม่ๆช่วงเช้านะครับผม วันนี้ทำงาน ด้วย อากาศเย็นๆนะครับผมดูครับ ดูครับสุนัขไล่ น้องควรไปแล้วนะครับผมแต่ว่าไปเจอน้องโพจะเป็นยังไงดูนะครับผม นี่ ถึงต้องวิ่งกระจายแน่ๆนะครับผมนี่ร้อง สุนัขน้องหมาไล่ควรช้างนะครับน้องโพไล่ ให้เลยนะครับผม นี่ <laughs> วิ่งกระจายเลยนะครับผมนี่ นี่ครับ น้องโพรออะไรครับแม่ๆไปดูนะครับเดินมาแล้วมารออะไรครับผม ดูครับผม ดูครับนี่ได้กินข้าวเหนียวอีกแล้วหนึ่งปั้นนะครับผม ปั้นใหญ่ด้วยนะครับผม ดู วิ่งไปเอาอีกแล้วนะครับแม่ๆกลัวน้องไม่อิ่มนะครับผม วิ่งไปเอาข้าวเหนียวมาให้ทานอีกแล้วนะครับผม ดูครับรออะไรครับผม นี่ท่านแม่ท่านห่อ ห่อข้าวให้น้องควรนะครับให้น้องเบียร์นะครับผม ดูครับห่อข้าวให้น้องเบียร์นะครับผมได้ไปกินช่วงกลางทางนะครับผมขอบคุณท่านมากๆเลยที่เมตตาทีมงาน น้องโพเงินนะครับ นี่เดินมาแล้วครับแม่แม่ ก็จะหมดบ้านแล้วครับเราก็จะไปเข้าอีกนะครับผม เพราะว่าอากาศเย็นนะครับผมปะ อากาศเย็นนะครับก็ถือว่าเข้าได้อีกหนึ่งหมู่บ้านนะครับแม่แม่ มาดูน้องโพ เข้ามาทำอะไรในซอยตันนี่เนาะเนาะ ดูครับ อืมเดินแล้วเหลืออีก ซอยสุดท้ายนะครับแม่แม่ วันนี้เด็กๆตาม ตามน้องโพมาเยอะนะครับผมแม่แม่เพราะว่าวันนี้เขาวันจันทร์แต่ว่าหยุดเรียนนะครับผม มาแล้ว ดูครับมาถึงต้นมะขามไม่ได้นะครับแม่แม่ มาถึงต้นมะขามไม่ได้ผมอยากกินส้มครับ นี่ครับแม่แม่ เจอต้นมะขามไม่ได้นะครับผม เพราะว่าเป็นของชอบนะครับผม ดูดูครับคำใหญ่มากเลยกินลูกมะขาม ดูครับ ยกมือกินเองเลยเก็บกินเองด้วยนะครับแม่แม่ เจอต้นมะขามต้นไหนไม่ได้นะครับผมเป็นของชอบน้องโพเลยนะครับ เจอต้นไหนนี่แวะเลยนะครับผม ดู ใส่ ดูครับผม ปลูกมะขามนะครับผมเป็นของชอบน้องโพเลยนะครับผม ท้ายคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมฝากเป็นกำลังใจทางช่อง สีดอโพเงินด้วยนะครับ ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับคนเอกกับน้องโพเงินก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ